สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงบวชฝักทองกันนะคะ อันดับแรกเราต้องหั่นเป็นชิ้นบางๆประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปูนเคี่ยวหมากนะคะ ไปขอของคุณยายมา <laughs> เดี๋ยวเราเอาฝักทองไปแช่น้ำปูนนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเราต้องหั่นก่อนเนาะ น้ำปูนเราไปแช่น้ำไว้ค่ะ ให้แบบตะกอนมันตกลงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำใสๆมาแช่นะคะ นี่ค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ หั่นชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้าบางกว่านี้มันจะเละค่ะ นะคะ ชิ้นพอดีคำเลย เดี๋ยวเราเอาไปแช่น้ำปูนนะคะ นี่แช่น้ำปูนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราแช่ประมาณ 10 นาทีก็พอเนาะ ค่ะ ให้คุณแม่ขูดมะพร้าวให้นะคะ กะทิสดๆค่ะ จากต้นเลย <laughs> ขูดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จุดไฟกันค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เพื่อให้ความนัว อาหารไทยต้องใส่เกลือ จากนั้นใส่น้ำตาล ไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ทำแบบง่ายๆ เอาแค่แบบ เอาหวานนิดๆนะคะ ไม่หวานมาก ค่ะ กลับมาใช้เตาแล้ว เนื่องจากแก๊สหมดจ้า ใส่ฝักทองลงไปค่ะ ส่วนผสมมีไม่มากนะคะ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ พอแค่หายหิวนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาตักลงนะคะ จากนั้นใส่ใบเตยให้มันหอมๆนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เกือบเละนะคะ ลืมไป แต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลย ฝากคลิปด้วยนะคะ เป็นคลิปแรกเลยที่ทำอาหาร ฝากกดติดตามด้วยนะ